จากค่ายที่ชุมพรคาบาน่าแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา วันสุดท้ายของเราก็จะมีตลาดแพทย์วิถีธรรมวันนี้เราก็มาจะเจอบุคคลสำคัญเลยค่ะ เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
แนะนำตัวเองด้วยนะคะ
เจริญธรรมค่ะ อัจฉรารักพันธ์ค่ะ เป็นแม่ของวลิศรรักพันธ์ที่กำลังทำการร่วมด้วยอยู่นะคะ
อ๋อแสดงว่าเป็นเจ้าของชุมพรคาบาน่าหรือเปล่าคะเนี่ย
ร่วมค่ะ <laughs>
ร่วมค่ะ และตอนนี้ มีการจัดค่ายที่นี่รู้สึกยังไงกับการจัดค่ายที่นี่แล้วก็มีตลาดแบบนี้ค่ะเกิดขึ้น
ก็ยินดีและปิติมาก ต้องว่าอย่างนั้นนะคะ
ยินดี
เพราะว่า
ค่ะ
พ่อท่านเคยมาแล้ว ก็ยังเหลืออาจารย์หมอเขียวที่ยังไม่ได้มา
อ๋อค่ะ
เราก็บอกไปกับลูกศิษย์นะคะที่รู้จักนะคะ บอกว่า
ค่ะ
ยังเหลือคุณหมอนะยังไม่มา
ค่ะ
แล้วโอกาสนี้ก็คุณหมอได้จัดสรรเวลาแล้วก็มาที่นี่ได้นี่ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของความรู้สึกที่บอกไม่ถูกว่า มีแค่ไหน
ยินดีมาให้ใช้สถานที่
โอ้ยินดีค่ะ ยินดีมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าเรามีสถานที่ที่พร้อมที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้อยู่แล้ว
ศูนย์เรียนรู้เกี่ยวเรื่องธรรมชาติเหรอคะ
ทุกอย่างอะค่ะที่เรื่องอะไรฮะกสิกรรมธรรมชาติ
ค่ะ กสิกรรมไร้สารพิษ
ไร้สารพิษค่ะ
ค่ะ
<laughs> แล้วเราก็ทำมาพอสมควรมีทั้งหมด
<laughs>
80 กว่ารุ่นมาแล้วอะค่ะ ที่เปิ
อ๋อเคยฝึกอบรม
ดให้การอบรมค่ะ
มา80กว่ารุ่นแล้วเกี่ยวกับเรื่องกสิกรรมไร้สารพิษสร้างอาหารไร้สารพิษค่ะ
ค่ะ วลิศรก็เป็น ค่ะวลิศรก็เป็นผอ.ศูนย์มาตลอดค่ะ
อ๋อค่ะ
แม่ก็เป็นผู้สนับสนุน แต่ก็ยินดีค่ะ เพราะว่าเรามีความพร้อมของสถานที่
ค่ะ
ครัวหรือว่าการ ให้ความสะดวกหลายๆอย่างนะคะ
อ๋อ
เราก็
เหมาะที่จะอบรมเข้าค่าย
น่าจะเหมาะอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เปิดอยู่ตลอด
ค่ะ
ทีนี้เราจะมีช่วงที่มีความว่างอยู่บ้างเนี่ย ถ้าหากว่าจะมาใช้บริการก็ดูในช่วงที่ว่างอยู่ก็มาใช้ประโยชน์ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ ก็ติดต่อที่ชุมพรคาบาน่า
ชุมพรคาบาน่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ได้ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
เมื่อกี้ อยู่แถวนี้ได้ฟังเสียงคลื่นด้วยมันอยู่ติดทะเลด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ข้างหน้าเป็นทะเล และเราก็โชคดีที่มีหน้าทะเลที่ค่อนข้างกว้าง
กว้าง
หาดนี่เราก็จะดูแลตลอด
อากาศก็ดีดี
ก็อาจจะมีบางช่วงที่ ดีเกิน <laughs> อย่างเช่นตอนนี้ลมมากเกิน
<laughs> นี่ อ๋อดีเกินนี่คือลมมากเกินค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็จะเป็นฤดูกาลของเขาด้วยอะค่ะฤดูกาล
นี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวว่าอยากถามว่าเห็นคุณแม่แล้วรู้ร่างกายแข็งแรงดีมากเลยอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อ อีก 18 ปีร้อย ก็คิดเร็วๆก็ 82 เองค่ะ
82 ปีค่ะ ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยนะคะจิตดูท่าทางเบิกบานแจ่มใสนะคะและชอบ
<laughs> ก็เรามีพื้นฐานที่เราได้มีโอกาสรู้จักกับพ่อท่านรู้จักกับอาจารย์ยักษ์
พ่อท่าน
ดร.
ค่ะ
วิวัฒน์ศัลยกำธร และล่าสุดเราก็ได้มา พบกับอาจารย์หมอเขียวดร.
ค่ะ ใจเพชรกล้าจน
ใจเพชรกล้าจนค่ะ
ค่ะ รู้สึกมีจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าเรายินดีที่จะต้อนรับทุกคนนะคะที่เข้ามาสู่วิถีแห่งธรรม
ค่ะ ทั้งธรรมะทั้งธรรมชาติ
ถ้า ใช่ค่ะ ธรรมะ ก็มาจากธรรมชาติ
ค่ะ
ทีนี้ ในช่วงหลังเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยเขาห่างเหินจากการเรียนรู้เรื่องธรรมะ ห่างเหินจากการที่จะมาสัมผัสกับธรรมชาตินะคะเราก็อาจจะได้เนี่ยค่ะวิถีของพวกเราเนี่ยที่มีส่วนที่จะไปช่วย
อ๋อค่ะ
ดึงความสนใจเขากลับมาบ้างค่ะ
อ๋อค่ะ
พ่อแม่นี่ก็เริ่มเข้ามาแล้ว <laughs> ผู้ป่วยใช่ไหมคะก็เข้ามาถ้าเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกอย่างที่อาจารย์หมอเขียวบอกนะคะที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็บอกมาแล้วแต่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะหลงไหลไปกับอาหารสมัยใหม่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งก็ อาจจะให้พิษให้ภัยได้
มัน
<laughs> ถ้าเราได้มารู้จักวิถีแบบนี้เนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสที่จะช่วยเหลือประเทศชาติของเราได้
จิตใจดีงามด้วยเพราะธรรมะด้วย
ใช่ค่ะ
นี่คือนโยบายหนึ่งของพรรคการเมืองของเราที่ชื่อว่าพรรคสัมมาธิปไตยพรรคสัมมาธิปไตยเรามีนโยบายอยู่5อย่างก็คือ1กสิกรรมไร้สารพิษที่เหมาะกับที่นี่เป๊ะเลยนะคะอันที่2ก็คืออาหารไร้สารพิษ
สัมมาธิปไตย <laughs> ค่ะ
อาหารไร้สารพิษจะทำให้สุขภาพดีอันที่3ที่4ก็คือพลังงานพึ่งตนที่5ก็คือสร้างคนดีสู่สังคมจะเห็นว่า
เราได้เตรียมพร้อมไว้แล้ว
คุณแม่บอกว่า เรามีการสู่สร้างคนดีสู่สังคมคือเอาเด็กๆมาทำแบบกสิกรรมการสร้างกินอยู่แบบนี้มันจะเชื่อมโยงกันหมดเลยใช่ไหมคะ
มีค่ะเรามีการอบรม คอร์สของเด็กๆนะคะ
เพราะของเด็ก
เรียนรู้เรื่องธรรมชาติข้างบนแล้วเรายังมีคบเด็กสร้างเลคือพาเด็กไปเรียนรู้วิถีของ
ๆสร้างเล
เรียนรู้วิถีของทะเลว่าทำยังไงเราจะทำให้ตัวเองได้ปลอดภัยเมื่อเราไป
อ๋อ ว่า
ลงไปในทะเล
ไปลงไปในทะเล
เราจะได้รู้ว่าในทะเลมีอะไรใช่มีอะไรที่มันจะต้องระวังและมีอะไรที่เขาให้ความสุขเรา
การเอาตัวรอดเหรอคะ อ๋อ การเอาตัวรอดด้วย อ๋อ นึกว่าเก็บขยะริมทะเลให้สะอาด
โอ้ยเราต้องดูแลหมดทุกอย่างเลยค่ะทุกเรื่อง แล้วก็เราก็ได้มา2 รุ่น 3 รุ่นแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆมาก
อ๋อค่ะ
เพราะเด็กกับธรรมชาติ
ค่ะ
เป็นสิ่งเดียวกัน
นี่คือสิ่งที่ เป็นคนดีอย่างหนึ่งที่สร้างคนดีสู่สังคมด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เราสามารถอยู่กันอย่างอบอุ่นนะคะก็ขอขอบพระคุณแม่มากเลยค่ะ
ยินดีค่ะเจริญธรรมค่ะ
สาธุค่ะ
สร้างไทยเจริญ